หมูกรอบสูตรนี้ง่ายที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมาทำหมูกรอบทานกันนะคะ สูตรนี้ใช้เวลาไม่นานไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ได้ทานแล้วค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่ขวดก็ซื้อสามชั้นมานะคะ ให้เขาตัดมาเป็นเส้นแบบนี้สักประมาณนิ้วครึ่งหรือว่าหนึ่งนิ้วนะคะ บอกทางร้านเขาตัดได้เลย แบบนี้เราก็จะนำไปทอดได้ง่ายค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย นำน้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำสามชั้นลงมาต้มให้เขาสุกก่อน ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ ตอนนี้หมูของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นมาเสร็จแล้วให้เราหาส้อมมาจิ้มหนังเขาแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปลึกๆเลยนะคะ จิ้มให้ถี่ๆเลย ให้ทั่วเลย ให้เขามีความเป็นรูพรุนเยอะๆ ยิ่งพรุนเยอะเวลาที่เรานำไปทอด เขาก็จะยิ่งฟูมากขึ้นเท่านั้นนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้เลย ง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำเกลือมาโรยให้ทั่วทุกด้านเลยนะคะ โรยให้ทั่วด้านหนังด้านเนื้อโรยหมดเลย แต่ว่าไม่ต้องโรยเยอะมากนะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปค่ะ ทาทาไปเลยแบบนี้นะคะ เมื่อเราทาสามชั้นเสร็จเรียบร้อยทั้งสองชิ้นนะคะ คราวนี้ให้เรานำน้ำส้มสายชูค่ะ เอาน้ำส้มสายชูมาเทลงบนส่วนที่เป็นหนังนะคะ ฉีดลงไปเยอะๆเลย ฉีดลงไปให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทาไปเรื่อยๆแบบนี้รวมถึงเทลงไปในภาชนะด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแช่ส่วนที่เป็นด้านของหนังหมูไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ ก็ให้เราเตรียมกระชอนแบบนี้มา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำสักนิดนึงก่อน เวลาไปทอดจะได้ไม่กระเด็นมากนะคะ เพราะว่าสามชั้นปกติทอดนี่ก็กระเด็นสุดๆอยู่แล้วค่ะ คราวนี้เราก็มาเตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เราจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ตั้งน้ำมันให้เขาร้อนจัดก่อนนะ เสร็จแล้วค่อยปรับเป็นไฟกลางนำสามชั้นลงทอดได้เลยค่ะ สามชั้นวันนี้เราใช้เป็นแบบเส้นก็สามารถนำวางลงไปทีเดียวสองเส้นแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครกลัวน้ำมันกระเด็นหาฝามาปิดแบบนี้ค่ะ ระหว่างนี้เนี่ยเขาจะปุ้งปังปุ้งปังของเขาปล่อยเขาเลยนะคะ จนกว่าเสียงจะเงียบค่อยเปิดดูค่ะ ก็จะได้สามชั้นแบบนี้ ให้เราพลิกกลับไปกลับมาได้เลย ตอนนี้สามชั้นของเราเริ่มเป็นหมูกรอบสีสวยงามน่าทานมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขวดจะทอดต่ออีกหน่อยนึงนะคะ ให้เขามีความกรอบมากขึ้นกว่านี้ค่ะ พอดูว่าสีได้ที่ดีแล้วนะ ให้เราปิดไฟ นำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ เราจะทอดหมูกรอบทั้งหมดสองรอบนะคะ แค่รอบแรกเนี้ยจริงๆก็กรอบแล้ว แต่ว่าถ้าทอดรอบสองจะฟูมากๆเลยค่ะ พอดูว่าหมูกรอบของเราเย็นตัวสนิทดีแบบนี้ ให้เราเตรียมกระชอนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลิกด้านหนังหมูลงค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนที่เป็นหนังหมูลงไปทอด คราวนี้ให้เราเตรียมตั้งกระทะนะคะ ให้น้ำมันร้อนจัดเลย แล้วเราก็นำในส่วนของหนังหมูลงแช่แบบนี้ค่ะ แช่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาโดนน้ำมันทั่วถึงทุกส่วนนะคะ จะได้ยินเสียงปุ๊กปักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหนังหมูเขาก็จะเริ่มฟูกรอบขึ้นมานะคะ แช่ไปให้ทั่ว ค่อยๆขยับขยับขยับเขาไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้จะเห็นได้เลยว่าตรงหนังหมูของเราเริ่มมีความฟูกรอบขึ้นมาเยอะแล้วแบบนี้นะคะ โอ้โห น่าทานสุดๆ กรอบกริบแน่นอนค่ะ ตรงนี้ให้เราใช้เป็นไฟแรงจัดเท่านั้นนะคะ เราก็จะทอดไปจนกว่าที่เราดูแล้วว่ากำลังฟูกรอบแบบนี้ก็เตรียมปิดไฟนำขึ้นได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะเราก็จะได้แล้วหมูกรอบแบบเส้นทำเองที่บ้านได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปง้อร้านนะคะ สูตรนี้อร่อยเด็ดทำง่าย ไม่จำเป็นต้องไปตากแดดให้เสียเวลา ทำวิธีนี้ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็จะได้หมูกรอบอร่อยอร่อยจะทานกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ด ทานเป็นบะหมี่หมูกรอบหรือแม้กระทั่งเอาไปผัดกะเพราก็อร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ หมูกรอบสูตรง่ายที่สุดในโลกค่ะ